ช่องเรนซุปเปอร์ไซย่า
พี่ก็บอกบอก
วันนี้ครับเรามา เนื่องจากตอนนั้นนะครับ ที่เราถ่ายคลิป
เย่เย่ผมมีแล้ว
ที่เรา ถ่ายคลิป balance wheel ที่เราถ่ายคลิป
เย่แล้ว
balance wheel นะครับว่า
ตอนนั้นน้องยังไม่มาใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นน้องยังไม่มาแล้วก็ คนบ้านี่ด้วยครับ
มาก่อน เออ
ยังไม่มา
อิงยังไม่มีแต่ตอนนี้มีแล้ว
แล้วตอนนี้มีละ แล้ววันนี้นะครับ เราจะมาแข่งกันเลย เพราะว่าตอนนั้นเราฝึกรถจนเราซิ่งได้แล้วนะครับ
เอ
แล้วก็เดี๋ยวใครชนะก็มา
ใช่เอาเมื่อกี้ไอ้น้ำชนะ ต่อไป ไอ้ดินเจอกับ ไอ้น้ำอ้าวลง
พี่เจเรื่องนั้นด้วยนะ
นี่เป็นการแข่งขันรอบที่สองนะครับสำหรับพี่อิงนะครับ รอบแรกแพ้พี่ดินไปแล้วนะครับ
เร็วเร็วเร็วน้ำเร็วเร็วเร็วรีบมาเร็ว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  นี่ตามมาแล้วนั้นเร่ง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 
พี่ดินเจอ อึ๊บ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 โอ้โห เกือบเสียวเฉียดนะครับ ไอ้น้ำอยู่ระวังไป เป็นการพบกันระหว่างไอดินกับไอ้น้ำนะครับ โดยใช้ ไอดินใช้ balance wheel ของไออิงนะครับ เพราะว่าของ ไอดินแบตหมดนะครับ เอ้า โอ้พี่ดินไปด้วยความรวดเร็วครับ แบตเต็มพิกัด พี่ดินเป็นฝ่ายชนะ
มันเสียงดังเพราะว่ามันวิ่งเร็ว
คนมันเทพอะค่ะนอน
คุณคุณเอาของผมเสียงเร็วเกิน
ชนะครับ
เล่นบอลดีกว่า
สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องไอดินซุปเปอร์ไซย่าด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ทำไมคลิปสั้นจัง
คลิปสั้นผมว่าที่เกียจถ่ายครับ เล่นบอลกันครับ